สวัสดีครับทุกคนมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ก็จะมาว่าในเรื่องของเส้นในเนินอังคารนะครับเนี่ยก็คือแบ่งโซนให้เห็นเนี่ยตามเส้นที่ขีดให้ดูนะอันนี้คืออังคารใน นะครับนี่คืออังคารกลางนี่คืออังคารนอกนะครับ จะมาว่าใน ตำแหน่งของเนินอังคารในก่อนนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ เนินอังคารเนี่ยนะ อังคารก็คือความกล้าขยันใช่ไหมคือความกล้าความขยันความมุทะลุนี่คือความหมายของอังคารก่อนนะครับ อย่างอังคารนอกเนี่ยนี่คือการแบ่งโซนของเนินอังคารนอกนะครับ มันก็จะพูดถึงเรื่องของความกล้า การต่อสู้การแข่งขันเนี่ยนะครับ คืออาณาเขตของเนินอังคารนอกนะครับ อังคารตัวนี้มันคือการปะทะคือความกล้า นะครับกล้าสู้กล้ารุยนะครับ มันอยู่ข้างนอก มันพร้อมที่จะสู้ เหมือนกันนั่นแหละ นี่คืออังคาร แบ่งส่วนเนินนะครับ เนิน นี่คืออังคารในนะครับ อังคารในมันพูดถึงเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกครับมันเป็นด้านของการ ต้องการการปกป้อง การคุ้มครองต้องการความอบอุ่น จากใครล่ะ ตำแหน่งนี้มันก็พูดถึงเรื่องของครอบครัวชีวิตคู่ ญาติพี่น้องนะครับเนี่ยครอบครัวชีวิตคู่ญาติพี่น้อง คือถ้าเส้นในตำแหน่งนี้สวย ก็คือสิ่งที่เขาต้องการมันก็จะได้ก็จะเป็นไปตามนั้นอยู่แต่ถ้าเส้นมันเกิดความเสียหายเช่นสมมติ เมื่อมีเส้นคู่นั่นแหละมันมักจะมาเกิดอยู่ฝั่งนี้ก็มักจะเป็นเส้นคู่นะครับ ดูในฝั่งนี้ครับในเนินอังคารในนะครับอังคารในเนี่ย อันนี้คือมันพูดถึงด้านอารมณ์ความต้องการแล้วใช่ไหมและมันยังบวกกับว่าความลุ่มหลงความเชื่อความมัวเมาด้วยเหมือนกันสมมติเมื่อมีเส้นลักษณะแบบนี้แหละตามที่ขีดให้ดูนี่คือเส้นสีส้มนี่เรียกว่าเส้นจากเนินอังคาร นะเนินอังคารต่ำนะครับหรืออังคารในเนี่ยนะเมื่อมันเป็นเส้นลักษณะเส้นมาตัดมาชนเส้นชีวิตการมีคู่ของคนนี้นะใครที่มีเส้นลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับ มันหมายถึงว่าอารมณ์ความต้องการความรู้สึกต้องการความรักที่ดีมาปกป้องมาคอยช่วยเหลือมาประคับประคองชีวิตมาทำให้ชีวิตที่ดีขึ้น นี่มันคือด้านความรู้สึกแต่เมื่อเส้นมันไม่ส่งเสริมมันมีเข้ามาแล้วมันมักจะไม่เป็นตามที่หวัง เพราะเส้นมันจะตัดเห็นไหมมันจะตัดออกมามันถ้ามีทั้งเกาะด้วยเนี่ยเป็นเกาะเล็กๆในฝั่งนี้นะครับ ตัดแล้วมันก็ตัดทะลุนะมันตัดทะลุออกมาจากเส้นชีวิต มันคือความเครียดคือปัญหาในชีวิตด้วยนี่ เห็นไหมตัวนี้เส้นมันขึ้นมาเนี่ยมันก็มาตัด มาชนฝั่งนี้อีกนะชนเส้นสมองอีกมันพูดแต่ความเครียดแต่ตัวนี้มันมาดีอยู่เส้นนี้มันมาเข้าที่เส้นวาสนา แต่ตัวนี้ มันมาด้วยเรื่องของความรู้สึกและวาสนาของตัวเองมันพึ่งตนเอง การที่ใครที่จะมีคู่สักคนเข้ามามันต้องเป็นไปตามแผนของเจ้าของมือ ถ้ามันไม่ใช่มันก็ไปไม่รอดหรือว่าเส้นแบบนี้การอยากมีคู่ ต้องการการมีคู่ที่ดีแต่มันมีเส้นเสียเข้ามามาตัดรอนตัวนี้เข้ามาอีกมันก็เลยกลายว่า มีความรักอยู่เคยมีแฟนอยู่มีความรักอยู่แต่ไม่ได้แต่งงานแต่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะมันเส้นที่ ในฝั่งนี้มันออกแนวอกหักผิดหวัง เสียหายก็คือเส้นเสียเส้นประสาทสมองที่หักลงนะครับ เลยกลายเป็นว่ามีความหวาดระแวงนะมีความหวาดระแวงเส้นที่ออกมาจากนี้นะครับ เนินหวาดระแวงด้วยนะในช่องนี้แหละมีความหวาดระแวงเพราะ บวกกับเส้นสมองที่ค่อนข้างจะดูยาวเกินไปนี่คิดเยอะ หวาดกลัวหวาดระแวงความรักที่มีเข้ามาเนี่ยถ้ามันไม่เป็นไปตามหวัง ถ้าอกหักผิดหวังแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าการมีคู่สำหรับคนที่มีเส้นตัดเสียแบบนี้มันก็เลยเป็นไปได้ยากอยู่นะครับ ก็เลยเป็นแค่ความอกหักเป็นรักที่อกหักแล้วก็ผ่านไปในชีวิตนะครับถ้าเส้นบนเนินอังคารต่ำเป็นเส้นที่ ยาวล่ะเป็นเส้นที่ยาวนะ เป็นเส้นที่ยาวเข้าในเส้นอังคารต่ำเข้าเนินเสาจะเป็นเส้นแบบไหนก็ได้นะครับ ขอให้มันวิ่งเข้ามา ในตำแหน่งนี้มันก็เป็นวาสนาอีกเส้นหนึ่งนั่นแหละ มันก็จะบ่งบอกถึงความกล้าความขยันของเจ้าของมือเป็นคนที่คล่องแคล่วทำอะไรมีความแอคทีฟอยู่เสมอนะครับ กล้าคิดกล้าที่จะตัดสินใจรักใครชอบใครเนี่ยนะครับ ก็ต้องการคู่ที่ว่าคู่ขยันคู่มาช่วยเหลือนั่นแหละแต่มีนิสัยค่อนข้างจะมีความเป็นผู้นำนะครับ การขัดแย้งการทะเลาะกันในชีวิตคู่มันย่อมจะเกิดขึ้นได้บ่อยด้วยเหมือนกันหากเส้นอื่นไม่ส่งเสริมนะครับ เรียกว่าเป็นวาสนาจากอังคารต่ำเข้าเนินเสานะ ถ้าเป็นด้านนิสัยก็คือต้องการคู่ที่มีบุคลิกความเป็นผู้นำด้วยเหมือนกัน ข้อเสียถ้าได้เชื่อถ้าได้หลงอะไรแล้วมันก็จะทำให้ตัวเองถูกดึงถูกชักชวนไปในทางที่ผิดได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเส้นนี้เข้ามาบวกนะว่าอารมณ์ต้องการการปกป้องเนี่ย มันจะผันแปรทันทีนะถ้าเกิดว่าได้คู่แล้วมันไม่ได้ดังใจเขานี่แหละคนที่มีวาสนาอย่างนี้จะกลายเป็นผู้นำทันทีนะครับ ไม่ต้องการให้ใครมาปกป้องแล้วมันจะ เปลี่ยนเป็นอีกความหมายหนึ่งทันที ไปตามความหมายเนินและเส้นของอังคารนะครับ นี่คือเส้น เนินอังคารต่ำนะครับ แต่เส้นในส่วนนี้ บางคนมันก็ไม่ได้มีแบบนี้นะ บางคนจะมีเส้นอีกแบบหนึ่ง เนี่ยบางคนก็จะมีเส้นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยดูเห็นนะครับเนี่ย ในเส้นนี้วิ่งมานี่ เป็นเส้นเดี่ยวๆยาวๆวิ่งเข้าชนถึงเส้นชีวิต เป็นเส้นที่ออกมาจากง่ามมือเลยอันนี้มันพูดถึงเรื่องอารมณ์ความหุนหันพลันแล่น ความกล้าความนักเลงในตัวเองมีนะครับ มันเส้นใหญ่เส้นชัดก็ยิ่งโบกตอกย้ำถึงอารมณ์ ในด้านของ ด้านมืดก็ได้ความกล้าที่มากเกินไปก็ได้กล้าทำอะไรที่มันเสี่ยงๆนะครับมันจะมีความเด็ดขาดในตัวเองด้วยนั่นแหละนะ ถ้าเป็นเส้นลักษณะวิ่งมาดู วิ่งมาเยอะแต่เป็นเส้นที่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักชัดเจนนะครับทุกอย่างจะแสดงออกทางอารมณ์แบบรุนแรงได้นะครับ ถ้าเส้นตัวนี้นะ และนี่ก็คือเส้นจากเนินอังคารต่ำเป็นบางส่วนนะครับย้ำว่าเป็นบางส่วนเพราะ มันจะมีเส้นอีกรูปแบบหนึ่งอยู่แต่ว่าภาพที่จะเอามาประกอบมันหาไม่เจอนะก็เลยเอามาแค่นี้ นะก็เลยเอามาให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือเส้นบนเนินตัวนี้จะทำงานได้รุนแรงมากน้อยแค่ไหนมันบวกอยู่ที่เนินด้วยนะถ้าเนินแบนเนินแฟบลงไปมีเส้นสวยมันก็มีอารมณ์ตัวนี้ก็ไม่ได้กล้ามากเป็นจังลักษณะกล้ากับบางคนบางเรื่อง บางเหตุการณ์ไม่ได้กล้าไปทุกเรื่องทุกอย่างนะครับมันจะมียังคิดย้ำทำอยู่นั่นเองนะครับถ้าเนินในอังคารต่ำเนี่ย มันไม่สมบูรณ์มันแฟบมันแบนลงนะ ต่อให้มีเส้น มันก็ยังมีความหมายที่ว่าไม่ไปไม่สุด คืออารมณ์ความรู้สึกกล้าๆกลัวบ้างก็มีนั่นแหละนะครับถ้าเนินเต็มเส้นก็ชัดนี่โอ้มันกล้าบวกกล้าไฟอารมณ์แรงเลยนะตัวนี้นะ ที่บอกว่ามันดูที่เนินด้วยนั่นเองนะครับก็เอาประมาณนี้สำหรับ เส้นที่เกี่ยวข้องกับในเนินอังคารต่ำหรืออังคารในนั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามดีๆสำหรับคนใหม่และคนเก่าด้วยนะครับต่อไปเราจะเอาเส้นจากเนินอะไรก็ติดตามไว้แล้วจะนำเสนอต่อไปนั่นเองนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ